สัตว์ในวัดมันก็ อาศัยคนบาตรอาศัยพวกคนวัดเลี้ยงมันนั่นแหละ <coughs> สัตว์อาศัยคนคนอาศัยสัตว์ แต่มนุษย์เนี่ยอาศัยสัตว์มากกว่าสัตว์อาศัยมนุษย์นะ ดูเนื้อหนังมังสาของพวกเราเนี่ยไม่ได้โตมากับพ่อกับแม่หรอกโตมากับกินเนื้อมันนี่แหละ ดูสิมนุษย์นะ โตมาเพราะเนื้อเพราะหนังของผู้อื่น กินนมแม่ก็สักเท่าไหร่ ถ้าว่านมแม่มีบุญมีคุณเนื้อสัตว์ก็ต้องมีบุญมีคุณว่าทำให้คนโตขึ้นมา กราบแม่ก็ต้องกราบสัตว์ด้วย <laughs> เพราะว่ากินมันทุกวัน นมแม่กินกี่ปีก็เลิก เป็นสัตว์ต่างๆที่มนุษย์กินนี่ทุกวันนะดูตามบาตรตามเลย <coughs> นะว่าคนพึ่งสัตว์มากกว่าสัตว์พึ่งคนก็ไม่ผิด หมูหมากาไก่คนพึ่งมัน ในตลาดทะเลหมูไก่ มันก็ไปซื้อจับจ่ายกันมาทำอาหาร พูดก็พูดว่ามีเนื้อมีหนังทุกวันนี้เพราะสัตว์อื่นทั้งนั้นน่ะ <coughs> แต่พระพุทธเจ้าท่านก็ เด็ดนะ ห้ามฆ่าสัตว์แต่ไม่ห้ามกินเนื้อสัตว์ห้ามบางชนิดเท่านั้นเอง ถือว่าไม่ได้ฆ่าเอง พระศาสนาเอาเรื่องจิตใจ กินแล้วก็กินไปเถอะถ้าจิตไม่ได้คิดจะฆ่าไม่ได้คิดจะเบียดเบียนไม่ถือเป็นเวรเป็นกรรมอะไร เอาหัวใจนี่แหละเอาจิตเนี่ยเป็นหลัก <coughs> ท่านจึงอนุญาตนะ ให้กินได้รับประทานได้ไม่มีจิตคิดจะไปฆ่าจะไปเบียดเบียน นั่นมาวางแล้วมันตายแล้ว เพราะว่าศาสนาอื่นเขาก็ไม่ได้ห้ามเขาฆ่ากันอยู่แล้ว <coughs> คนที่ไม่ได้เชื่อบาปบุญเขาฆ่ากันอยู่แล้ว ฆ่า กินมันแต่ดึกดำบรรพ์แก้ไขไม่ได้ไม่ต้องไปแก้ไข <coughs> เนี่ยพูดถึงเรื่องปาณาติบาตนะ แต่ดูดูมนุษย์แล้วโตขึ้นมาเพราะผู้อื่นสัตว์อื่นทั้งนั้น สุดท้ายแม้แต่นมที่ว่ากินนมแม่ก็ไปกินนมวัวนมอะไร ไม่ได้โตเพราะแม่อย่างเดียวเพราะพ่ออย่างเดียวหรอก โตเพราะปูเพราะปลาแล้วกบเพราะเขียดไปด้วย โตเพราะต้นไม้เพราะกล้วยเพราะผลไม้ไปด้วย โตเพราะดินฟ้าอากาศ บิดามารดาก็เป็นส่วนหนึ่งแห่งการเติบโต แต่ถือเอาบุญเอาคุณท่านเป็นหลักท่านเป็นผู้ชุบเลี้ยงให้คิดให้อ่าน นั่นก็คือทางด้านจิตใจเหมือนกัน <coughs> นั่นแหละธรรมะเป็นอย่างนั้น พิจารณารอบ รอบด้าน มนุษย์มันก็เกี่ยวข้องกับธาตุนะธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ แม้พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ก็ไม่พ้นจากเรื่องธาตุ สุดท้ายก็เป็นธรรมธาตุ <coughs> ธรรมธาตุคือธาตุทั้งปวงกลายเป็นธรรมไปเสียสิ้น <coughs> เป็นธรรมทิฏฐิเป็นธรรมนิยามตาเป็นธรรมธาตุ อุปาดาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาดาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตา <coughs> ไม่นำหนดการเวล่ำเวลา พิจารณาเป็นธรรมธาตุ <coughs> อันนี้แหละเรียกว่าธรรมะ เครื่อง เชิดชูจิตใจ <coughs> เครื่องดูแลจิตใจ มนุษย์ถ้าจะถามว่ามนุษย์นี้ <coughs> เป็นอยู่ได้ด้วยอะไร ก็ต้องตอบว่าเป็นอยู่ได้ด้วยอาหารนี่แหละ มนุษย์แข่งแย่งกันไม่ได้เพราะอะไรเพราะอาหารเพราะปากท้องนี่แหละ อยากเป็นใจเป็นโตนี่เพราะอะไรเพราะอาหารทั้งนั้น พุทธเจ้าจึงตรัสไว้ใน โอวาทปาติโมกข์สอนพระอรหันต์ด้วยนะ มาตัญญูตาจะพาตาสมิงปันตัญจะสยนาสนัง รู้จักประมาณเพราะมนุษย์นี่ยุ่งเพราะเรื่องอาหาร เรื่องปากเรื่องท้องกินอะไรบ้างวันหนึ่งคืนหนึ่งได้เงินก็เอาไปซื้อจีน ในทรัพย์สินเงินทองเอาเอาไว้ซื้อจีน สุดท้ายก็เรื่องอาหารนั่นแหละเป็นใหญ่เป็นโต แต่ทางศาสนาท่านถือว่า มโนสัญเจตนาหารอาหารทางใจสำคัญ นั่นก็คือทานศีลภาวนาอาหารทางจิตทางใจ นั่นแหละเป็นอาหารอีกอันหนึ่ง แต่โลกทั้งหลายก็อาหารทางปากทางท้อง ป้องกันความหิวความโหยฉะนั้นพวกพระพวกชีที่บวชหรือคนวัดก็ตาม เวลากินอะไรต้องมีปัจจัยปัจเจเวกขณะ หรือว่าปัจจยสันนิสิตศีล นอกจากศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดยังมีอันอินทรีย์สังวรศีล สำรวมอินทรีย์สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่ไปรักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อไม่สำรวมก็ไม่เป็นอันเป็นศีล นะ ปาริสุทธิศีลศีลให้บริสุทธิ์ รักษาให้บริสุทธิ์นะ ปัจจยสนิธิตศีลศีลคือการพิจารณาของกินของใช้ ท่านก็ถือว่าเป็นศีลเหมือนกันแต่ถือศีล ห้าศีลแปดศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดไม่มีอันนี้ไปประกอบก็ไม่เป็นศีล <coughs> อาชีวะบริสุทธิศีลศีลคืออาชีพอย่างนักบวชนะมีอาชีพ อาชีพนักบวชก็คือนี่แหละปฏิบัติศีลธรรม รักษาพระธรรมวินัยนี่ก็เป็นอาชีวะอาชีพที่บริสุทธิ์ พระพุทธเจ้าท่านก็เจ๋งเวลาท่านออกบวชนะ ออกบวชนะบวชเสร็จแล้ว ปลงผมเสร็จแล้วท่านก็มีภาชนะของท่านไปเดิน ขอเป็นผู้ขอ เป็นผู้ยังอาหารจากผู้อื่นมาเลี้ยงชีวิต ท่านก็เด็ดขาดเหมือนกันนะท่านจาก สูงสุดลงมาเดินดินกินข้าวแบบนี้ พุทธเจ้าเลยทำว่านี่เป็นพุทธประเพณี พระเจ้าองค์ก่อนๆก็ทำมานะนี่ก็ถือว่า เลี้ยงชีวิตด้วยอาชีวะบริสุทธิศีล และได้ได้อาหารการกินมาก็ปัจจยสนิสิตศีลก็คือพิจารณา จีวรอาหารบิณฑบาต <coughs> เสนาสนะ ยารักษาโรคที่เรียกว่า ปฏิสังขาโยหรืออชมยาที่สวดอยู่ทุกวัน ในเรื่องอาหารการกินนี้วินัย สอนตั้งแต่ พระอรหันต์ยันพระธรรมดายันผู้ไม่ได้บวช ก็ถือว่าเรื่องปากเรื่องท้องนี่ <coughs> เป็นเรื่องใหญ่ แต่ว่าผู้ปฏิบัติก็ไม่ได้ถืออะไรเป็นหนัก อะไรหรอกมีก็ฉันไม่มีก็ผ่านไป แต่ทุกวันนี้มันก็มีแหละ ยิ่งวัดใหญ่วัดดังโอ้เยอะมาก อาหารการกินครูบาอาจารย์ที่ท่านปรากฏชื่อหรือนาม ใครก็ไปแย่งกันทำบุญทำทาน สมัยพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตาอยู่เราอยู่วัดป่าบ้านตาดโอ้ยเลื่อนอาหารนี่ไม่ไม่หมดสักที องค์ที่นั่งคุกเข่า รับประเคนนั้นหัวเข่าด้านหมดแต่ละวัน เพราะมันมากจริงๆนั่นมันบริบูรณ์มาก นะครูบาอาจารย์ของเรานี่ท่านบริบูรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้นจะสอนว่าพออยู่พอกินพอดีอดบ้างอิ่มบ้าง แต่ในฝ่ายกรรมฐานก็มี ฉันมีอยู่ไม่กินไม่ค่อยอดหรอก ปากท้องเต็ม ไส้เต็มพุงไปหมดนั่นแหละ ในท่านในพิจารณามีมาก ก็ฉันแต่น้อย มีน้อยก็ฉันแต่พอดี จะเรียกว่า ปัจจัยปัจเจเวกขณะพิจารณาโดยแยบคาย มาดูเรื่องปากเรื่องท้องนี่วินัยเยอะมาก ดูสิเขสีวัดดิในข้อบิณฑบาตก็ดี ในข้อการอยู่การฉันก็ดีเยอะไปหมด <coughs> พระเจ้าท่านบัญญัติเอาไว้ อันนี้มาดูดูเรื่อง <coughs> มนุษย์นี่ <coughs> ไม่ได้โตเพราะพ่อเพราะแม่อย่างเดียวหรอก <coughs> ไม่ได้โตจากนมแม่อย่างเดียวหรอก มาจากสัตว์อื่นที่เรา รับประทานเข้าไปที่เราฉันเข้าไปกินเข้าไป จะดูแต่ในบาตรนี้ก็ดูว่านี่เป็นเนื้อนี่เป็นปลา นี่เป็นอาณาอันนี้ <coughs> เป็นไข่เป็นอะไร ก็มาจาก สัตว์อื่นทั้งนั้น ฉะนั้นผู้เป็นนักบวชนักปฏิบัติจึงต้องพิจารณาให้หนัก ว่าสัตว์ทั้งหลายมีความทุกข์ เป็นของตน ทุกขังอริยสัจจังก็ที่มีเนื้ออยู่ในบาตรเราหนังเขาอยู่ในบาตรเรา กระดูกเขาอยู่ในบาตรเรานี่เขาทุกข์อ่ะ ทุกข์เพราะถูกฆ่า ถูกเบียดเบียนถูกเอาเป็นอาหาร เราจึงต้องพิจารณาฉันให้บุญให้ไปถึงเขาด้วย ฉันทุกครั้งมาตกถึงบาตรพระก็ถือเป็นโชคของสัตว์ <coughs> ที่พระท่านพิจารณาโดยแยบคาย ถึงเขาไม่ได้มาเองแต่ก็ ถือว่า เอาเนื้อเอาหนังมาบำรุง พระเจ้าพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติศีลธรรมผู้กินโดยคิดอ่านไตร่ตรองดีแล้ว เห็นไหมล่ะธรรมะมันเป็นอย่างนั้นแผ่ไป สัพเบสัตตานะ แผ่ไปทุกที่ทุกทาง แผ่ออกไปให้สัตว์ให้คนเราเขา เป็นผู้อยู่ร่วมกันก็มีเมตตาต่อกัน ทั้งหมดทั้งสิ้นมาจากปากจากท้องมาจากอาหารการกิน นี่แหละความอยากของมนุษย์จึงอยากได้ดินแดนโน้นดินแดนนี้ ประเทศนั้นอุดมสมบูรณ์ประเทศนี้อุดมสมบูรณ์แหล่งนั้นอุดมสมบูรณ์ก็ไปหากัน ไปเสาะกันไปแสวงกันที่ไหนอุดมสมบูรณ์ก็ไปเป็นแหล่งอาหารการกิน การอยู่การอาศัย นั่นพระพุทธเจ้าท่านจึง พิจารณาอาเรปฏิกูลสัญญา พิจารณาอาหารเป็นทานนึงไม่พอเป็นของปฏิกูลอีกต่างหาก นะเวลาสอนกรรมฐาน อย่างอย่างมึงปูอ่อน ญาณสิรินี่โอ้ อ่าหลวงปู่มั่นท่านสอนหลวงปู่อ่อนญาณสิริ ปู่อ่อนญาณสิริก็เป็นศิษย์ต้นๆนะของท่านพระอาจารย์มั่น อืม เวลาท่านสอนกรรมฐานท่านไม่ได้สอนหลวงปู่อ่อนให้ภาวนาพุทโธนะ สอนองค์อื่นนี่พุทโธหมด สอนหลวงปู่อ่อนเนี่ยโอ้ท่านอ่อนนี่ หลวงปู่มั่นท่านว่านะ ท่านอ่อนนี่มี ราคะจริตมาก หนักไปทางราคะมาก เอานี่ไปท่องภาวนานะ กายเพทนังนะ อ่าอะไรกาย เพทนังอะไรนี่แหละมหาทุกขัง กายนี้ต้องแตกต้องทำลายเป็นทุกข์ใหญ่ ตอนหลังไม่ลงอีก เอาคำบริกรรมใหม่นะท่านท่านอ่อนหลวงปู่มั่นเรียกท่านว่าท่านอ่อน อ่าเชกุโชปฏิกุโลนะ ท่องอยู่ทุกวันร่างกายนี้ปฏิกูลน่ารังเกียจร่างกายนี้ปฏิกูลน่ารังเกียจ เชกุโชปฏิกุโลนะ แต่ก่อนนี้ท่องกายะเพทังกายะมรณังมหาทุกขัง กายะเพทังกายนี้ต้องแตกต้องทำลาย กายมรณัง ร่างกายเรานี้จะต้องตายเป็นแน่นอน มันมรณังกริสามิเราจะต้องตายเป็นแน่นอน แต่แล้วก็มหาทุกขังกายนี้เป็นทุกข์ใหญ่ ทุกข์เพราะ ความหิวโหยก็ดีอาหารการกินเพราะโรคภัยไข้เจ็บเพราะต้องเป็นต้องตาย ท่องอยู่ก็ไม่ก็ดีแต่ยังไม่ลง ปู่มั่นก็ให้เปลี่ยนคำบริกรรมภาวนาใหม่สิ เปลี่ยนคำบริกรรมภาวนาไหนเชกุโชปฏิกุโล เชกุโชปฏิกุโล ก็คือน่ารังเกียจร่างกายนี้น่ารังเกียจเป็นของปฏิกูลโสโครก ท่องทุกวันจนกระทั่งจิตท่านลง พูดถึงธรรมะเกี่ยวกับ กายกับร่างกับอาหารการกินมันเกี่ยวเนื่องกันหมด <coughs> ท่านจึงให้พินิจพิจารณา บางองค์พิจารณาบาตรนี่บรรลุธรรมขณะนั่ง นั่งฉันภัตตาหาร ในสมัยพุทธกาล แต่ท่านสิ้นกิเลสแต่ขณะนั่งสันภัตตาหารดูดิ เพ่งลงในบาตรโอ้ สลดสังเวชจิตใจกับการเกิดการตายมองดูบาตรใบเดียวนี้ ปลงธรรมสังเวชมา ทั้งเขาทั้งเราทั้งสัตว์ ทั้งอะไรต่อมีอะไรนะ สุดท้ายก็ต้องเพพังตายไป ตามกันแล้วเวลาของตนของตน แม้แต่ในบาตรยังเป็นป่าช้าใหญ่ บาตรเป็นป่าช้ารวมสัตว์รวมชีวิตยังไม่พอ ปากเราท้องเรา เป็นป่าช้านะปากคนท้องคนเนี่ย โอ้ทำไมรู้ว่าถ้าจะกลัวผีไม่รู้จะกลัวผีตัวไหน นะ เหมือนกับคนไป ไปอยู่ในป่าแล้วกลัวผี กลัวผีผีคือใครคือคนที่ตายแล้ว ถ้าคนที่ตายแล้วเป็นผีหลอกเก่ง ตุ๊กแกจิ้งจกที่มันตายยังไม่น่าจะหลอกเก่งกว่าอีกนะ นี่ไม่กลัวอะไรนะ ถ้าถ้าถ้าผีคือคนที่ตายไปหลอกเก่ง ผีกวางผีเสือผีหมีผีตุ๊กแกจิ้งจกผีเต่าผีป่า <laughs> มันก็นิ่งจริงจะหลอกเก่งของผีคนอีกนะ ดังนั้นเนี่ยไปกลัวผีอะไรสัตว์อื่นก็เป็นผีเหมือนกัน และที่กินลงไปในท้องนี้ก็คือผีทั้งนั้น <coughs> ก็คือผีทั้งนั้น ก็สิ่งที่ตายเรียกว่าผีเรียกว่าผีทั้งนั้น ก็ไปในท้องเวลาพระกรรมฐานมันอยู่ป่าพิจารณาไล่ ด้วยปัญญาอบรมสมาธิกลัวอะไร นะกลัวผีผีอยู่ไหน ไล่ไปไล่ไปไล่ไปเอาคนเป็นผีและสัตว์เป็นผีไม่เป็น ถ้าสัตว์เป็นผีหลอกได้ ยุงมันก็คงมาหลอกเราเหมือนกันเราตบมันตายเราเขี่ยมันตายตะขาบจิ้งจกตุ๊กแกงูเงี้ยวเกี้ยวขอ กบเขียดที่ฆ่ามันกินมันก็คงหลอกเหมือนกันแหละ เห็นไหมล่ะ พิจารณาทางด้านปัญญาจิตก็ลงเออไม่กลัวแล้วสบายแล้ว นั่นแหละธรรมมันไล่มันเลียงไปนะ สุดท้ายก็เหลือแต่ความเกิดความดับสุดท้ายก็เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา นั่นแหละธรรมหลักธรรมหลัก จำของพระพุทธเจ้า ธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ธรรมทั้งหลายที่พระองค์ทรงแสดงก็รวมมาอยู่ที่จิต ในเวลากินอาหารฉันอาหารนี่ ผู้ไม่มีเถยยจิตคือไม่มีจิตคิดฆ่าไม่มีจิตคิดเบียดเบียน จึงฉันได้สบายท่านจึงไม่ ไม่ถือว่าเป็นบาปเพราะเอาที่จิต แต่คนไปตีไปฆ่ามากินนี่มันเป็นบาป แต่ไม่มีจิตใจไปคิดจะตีจะฆ่า มันมีอยู่แล้วในตลาดตะเลที่มนุษย์ทั่วไปเขาทำกันอยู่แล้ว มันเป็นมาแต่ดึกดำบรรพ์ไม่ใครไปเปลี่ยนมนุษย์นี้ห้ามกินเนื้อสัตว์ได้หรอก พุทธเจ้าจึง จึงเป็น นักเลงธรรมะว่างั้น ห้ามฆ่าสัตว์ห้ามเบียดเบียนสัตว์แต่ไม่ห้ามกินเนื้อสัตว์ เพราะมันแก้ไขไม่ได้ บางอย่างแก้ไขไม่ได้อย่างเช่นว่า เรามีความเกิดแล้วเนี่ยต้องมีความแก่มีความเจ็บมีความตายเป็นธรรมดา อันนี้จะไปแก้ไขยังไง ว่าเกิดมาแล้วอย่าตายอย่าป่วยอย่าไข้พระพุทธเจ้าแก้ไขไม่ได้ มันเป็นมันแต่นมแต่เนแต่การไหนๆของมัน อันจะแก้ได้ก็แก้สอนคนนี้ ว่าทำอย่างใด ที่จะไม่ต้องเกิดอีกอกุปปาเววิมุตตินี่ ก็คือไม่เกิดอีกเข้าสู่วิมุตติหลุดพ้น นั่นก็ให้ดำเนินตามทางมรรคปฏิปทา ที่เราว่ามรรคมีองค์แปด นะก็คือสัมมาทิฏฐิเป็นต้นสัมมาสมาธิเป็นที่สุด นะหลักธรรมที่พระพุทธองค์ทรงแสดงเอาไว้ ให้น้อมจิตน้อมใจประพฤติปฏิบัติ เราทุกคนกินอะไรฉันอะไร ก็พิจารณาในตำราท่านมีอยู่แล้วเปิดหนังสืออ่านเอา ในโทรศัพท์เขามีไปใช้อย่างอื่นเอาไปอ่านธรรมะ ฟังธรรมะฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเทศน์ท่านสอน ท่านบอกอุบายวิธีการ ในการอยู่การฉัน อยู่เป็นตามพระธรรมวินัยเรียกว่าอยู่เป็นว่าวินัยท่านเป็นอย่างนี้ การอยู่การกินเป็นอย่างนี้การนอนนอนท่านี้แบบนี้ กำหนดสติในขณะนอนการนั่งนั่งท่านี้ การเดิน การกินอยู่ผู้ไหวก็พิจารณาเป็นอรรถเป็นธรรม สุดท้ายก็คือเดินเดินนั่งนอนกินดื่มทำโภชีก็คือมีสติ มีสติไปทั่วสรรพรางร่างกายมีสติ รู้ตัวทั่วพร้อม ที่ท่านว่าอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อภิญญายะก็คือความรู้แจ้งเห็นจริง รู้แจ้งเห็นจริงก็รู้ในอริยสัจสี่นี่แหละ สัมโพธายะมีความรู้พร้อมรู้อะไรในมรรคแปด สัมมาทิฏฐิขึ้นต้นสัมมาสมาธิเป็นที่สุด นิพพานายะ รู้ความดับ รู้ความดับคืออะไร ดับคืออะไรล่ะ ดับก็คือดับราคะตัณหาโลภโกรธหลง อวิชชาตัณหาอุปทานนี่เรียกว่าดับ รู้ความดับดับกิเลสในใจของตนของตน นั่นแหละเป็นวิธีทางของศีลของธรรมน้อม เข้ามาสู่จิตใจของเราของท่านนี่ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันนะ มีอะไรมีเพิ่มเติมมาเขียนมาเลยนะ จะได้ให้ผ่อน อันนี้มีหมู่มาเยี่ยมนะท่านมหาวีระภูทอกมากับท่านอาจารย์สอนเนาะ ภูกระแตเนาะ มาสองภู ภูทอกภูกระแตเนาะ แล้วยังมีภูผา จันไดบอก จันไดท่านอะไรนะท่านชื่ออะไร
ชื่อโอเล่
ฮะ
โอเล่ครับ โอเร่ครับ
โอเล่นะท่านโอเล่เนี่ย เคยมาอยู่กับเราปีแรกๆเลยนะปีพศไหนนะเคยมานี่
มา ห้าห้า ห้าสี่
หืม
สี่ สี่สี่หรือเปล่าครับ
ปีไหนสี่สี่อ่ะ
สี่สี่
ปีสี่สี่นี่ยี่สิบเอ็ดพรรษาแล้วเหรอ ยี่สิบเอ็ดพรรษาสี่สี่เคยมาอยู่ไม่ไม่ได้จำพรรษาใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้จำมาพักชั่วคราวเลยมาพักที่นี่ตั้งแต่ท่านบวชใหม่ ท่านอาจารย์สุทธิชัยก็เป็นหมู่กันที่บรรดานะ ท่านพามานะก็ในบวชยาวเลยไปอยู่หนองคาย มาถ้ำผาจันไดเป็นหน้าผาเป็นภูเขาเนาะ
ครับเป็นเป็นถ้ำด้วย
เป็นถ้ำด้วยตรงหน้าอยู่ที่ปากชม ปากชมติดน้ำโขงไหม ติดริมเลยเหรอ
อ๋ออำเภอติดอยู่ครับแต่วัดไม่ติดครับ
ไม่ติดนะอำเภอปากชมนะ ปากชมก็ ไปเส้นหนองคายนี่มั้งเนาะ
ครับ
เส้นหนองคายนี่ รับพรก่อนก็ได้เนาะจะได้สะดวกขึ้นรับพรก่อนก็ได้ วันนี้วันอะไรอ่ะ อังคารบทติโรกุเดสุติทันติ สีตังใช่ไหมยะติตังนานวาคมยะ ยะสะสัทธาตถาคเตนะ วัดเรารูปไหนให้พรนิมนต์นะ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
ติโย วิวัชชันตุสัมมะโรโค วินัสสตุมาเต ภวันตุอันตรายโยสุขี อายุโก ภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุน หิโน จันตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง บาลัง สันติสิงคากเตสุจา ดาวารบาสุติทันติอากันตวานสกังกรัง ปาอุเตอันนปานามิ พุทเทอุปจิเต นาเตสังโกจิสรติสัตตานังกัมมปัจจยา เอวังนะนันติยาตินังเยโอนติอนุกัมปกา โทจิงกณีตังกาเลนะกัปปิยังปานะโภชนัง อีดังโวยาตินังโหตุสุกิตาโหตุยาตโย ตัสสะสมากันตวายาติเปตาสมากตา ปาอุเตอันนปานามิสักกัจจังอนุโมตเร จิรังกีวันติโนยาติเยสังเหตุลปามเส อัมมากัญจากตาปูจาดายกาจานิปลา นา ปุราเควตานวินจติ วานิชาตาดิสินติรัญเยนะกยากยังอิโตดินเนนยาเป็นติเปตากาลกตาตหิง วุตเตอุณนกังวุธังยาดาดินัมประวัตติ ยะทาวาริวาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อันดาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสกาจะเม เปตานังดังกินังดัจจาปุเบกตะมนุสรัง นาอิรุณังวาโสโกวายาวัญญาบริเนวนา นาตังเปตานมัชฌายาเอวันติทันติยาตโย อายัญจากโกดากินาดินนาสังคัมหิสุปฏิทิตา นิการตังหิตายัสสะทานาโสปกัปปติโสยติธัมโมจะอายังนิดัสสิโต เปตานะปูชาจกตาอุรารา บารัญจะภิกขุนามโนปดินังโตเมปุญญังปะสุตังอนาปกันเต ขมยานาปฏิกังเขอนากตังยาดามติตังปะอินันตังอัปปตัญจะอนากตังปัจจุปานันจะโยธัมมังตัตถตัตตวิปัสสติอาสังหิรังอสังกุปังตังวิธามโนโบรเย อาเจวะจินจะมาตับบังโกจัญญามรณังสุเว นายโนสังกรันเตนะมาเสเนนะมัจจุนา เอวังวิอาริมาตาปิงอาโหรัตมตันดิตังตังเวปเตกระโตติสันโตอาจิกเตมุนีติ
ยัสสะสัทธา
ตถาคเตอัจจราสุปฏิติตาสีลัญจยัสสะกรยานังอริยกันตังปสังสิตังสังเคปาสาโดยัจติอุจุมุตัญจดัสนังอาดาลิโตอิตังอาโหอะโมกันตัสสะชีวิตังตัสมาสัทธันจะสีลัญจาปัสสะดังธรรมดัสนังอานุยุนเจตเมตาวิสารังบุทธานาสาสนันติ
ภะคะวะโตสาวก
พลังรักขันตุสัมปเดวตาสัมบะบุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมปเดวตาสัมบะธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมปเดวตา นุภาเวนะสดาโส ทิ ภาวันตุเต